นี่ครับเริ่มจะเป็นหนุ่มนะครับหนึ่งตัวนะอันนี้ชุดนี้โตที่บ้านนะครับ ถ้าเต็มโครงก็ประมาณสัก2.5 โลนะตัวนี้นะครับ กินข้าวเปลือกล้วนนะครับกินข้าวเปลือก 100% นะครับ ครับแล้วก็มีรุ่นนี้ครับบานแล้วของผมนะตัวผู้บานเลยครับ นี่ครับ ตัวผู้ทั้งนั้นเลยครับ สีเทาๆก็มีนะครับ สีดำๆก็มีดูๆขึ้นมีนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณรุ่น5 เดือน6 เดือนนะครับ เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นเหลืองขาวนะครับตัวนี้นะ ไก่รุ่นนี้นะครับเขา ยังไม่หนุ่มนะครับเขาก็ยังไม่ผึ่งนะครับไม่ผึ่ง ยังดูไม่สวยนะครับแต่พอเขาผึ่งเมื่อไหร่นะครับเขา คุมฝูงเขาก็จะดูยืดดูดีนะครับ นี่ครับรุ่นนี้ผมบานเลยครับรุ่น 4 เดือนนะครับเนี่ยหลายตัวนะครับ <laughs> ตัวโต ก็ตัวโตกินอิ่มนะครับตัวเล็กถึงจะได้กินนะผมเลี้ยงแบบระบบแบบคุมฝูงแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้แยกนะครับก็คือให้เขาหากินแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็ ให้เขาเรียนรู้ใช้ชีวิตแบบ ไก่ชนนะครับ เลี้ยง ผมตัวผมเองนะผมเลี้ยงไม่เคยประคบประหงมนะครับ คือเราก็เลี้ยงตามของเราไปนะครับ ผมไม่เคยประคบประหงมนะครับตัวไหน เดทก็คือฝังนะครับอันไหน แข็งแรงนะครับ มาเอาชีวิตรอด ก็คือ ใช้ได้นะครับ ถ้าประคบประหงมเกินไปนี่มันไม่ ผมมองแล้วมันไม่เหมือนไก่ชนนะเหมือนไก่ในฟาร์มครับ เหมือนไก่ที่ว่า เขาขุนเอาไว้กินนะครับ เราเลี้ยงไก่ชนต้องเลี้ยงให้อินธรรมชาติเป็นหลักนะครับให้เขาโดน รังแกให้เขาหลีกเลี่ยงมั่งนะครับ มันจะได้ ครับเลี้ยงแบบโบราณครับ เดี๋ยวไม่พอผมก็มาเติมอีกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมองแล้วว่า กระเพาะยังหลวมๆนะครับผมก็จะมาเติมอีกนะครับ มาเติมจนฝาม กระเพาะจะปิ้นนะครับ นี่ครับสีเทานะครับอย่างจ้าบนะครับ สีเทาๆชุดนี้จะเป็น แม่นะครับแม่จะเป็นแม็กดอกไม้ไฟนะครับสีเทานะ ลูกพ่อเทาตัวแก่นะครับตัวอยู่ในคอกนะครับ แล้วก็ เอามาผสมกับพ่อจรวดนะครับ ออกมาเป็นลูกไก่ชุดนี้นะครับ ตัวนี้ครับตัวผู้แน่นอนนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวผู้ นี่ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ ตัวผู้หลายตัวนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สวยปากขาวโพะเลยครับ ปากขาวจั๊วะเลย ตัวนี้ก็สวยนะครับ ครับนี่พ่อจรวดนะครับพ่อจรวดนะครับ ไม่เข้ามากินเลยนะครับเพราะว่าอิ่มนะครับ อิ่มแป้เลยครับผมเลี้ยง มื้อเย็นนี่ผมจะเลี้ยงแบบ เต็มพิกัดเลยครับเลี้ยงแบบ เต็มที่นะครับเลี้ยงแบบเต็มที่เลยนะครับ มื้อเช้าๆนะครับมื้อเช้าๆแล้วก็ จะเลี้ยงนะครับ แค่ 50% นะครับของกระเพาะอาหารนะครับ แค่พอมีข้าวนะครับแต่ มื้อเย็นนี่นะเราจะเลี้ยงแบบให้เต็มแบบ เต็มพิกัดเลยครับให้เขากินเต็มที่นะครับ เพราะมื้อเย็นเป็นมื้อที่ เขาใกล้นอนนะครับเขาใกล้นอนแล้วก็ เขาจะได้เอาตรงนี้นะครับไปซ่อมแซมสิ่งที่เขาสึกหรอไปนะครับ อันนี้แม่ ตัวนี้เป็นหลานของพ่อแสนชัยนะครับเป็นหลานแล้วครับแม่เขาเป็นลูกนะ ตัวนี้เป็นหลานครับ เป็นชั้นหลาน นั่นแน่นั่นแน่ ครับก็รุ่นนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ไปจับไปปล่อยบ้านลูกฟาร์มนะครับ เยอะนะครับ เกือบ50ตัวนะกระจายคือ กระจายกันไปนะครับ ตอชักยาวนะครับตอชักยาวเดี๋ยวต้อง ทอนตอลงนิดนึงครับ เวลาขึ้นหลังตัวเมียจะได้ไม่เป็นแผลนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกดนะครับ หลังตัวเมีย หลัง นะครับ อย่างนั้นนะครับ เนี่ยรอย นะครับรอยเดือยนะครับ เนี่ยนะครับ หลังเหลืองเสียหมด